แกต้องการอะไรอะทำไมถึงปล่อยให้เรามีชีวิตดีๆไม่ได้
หลิวมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเราว่าแกกำลังเข้าใจผิดอะ
เราไม่คิดว่าเราเข้าใจแกผิดนะ เราว่าเรารู้จักแกดีเลยอะ แกแค่จะแกล้งมาทำดีกับเรา เหมือนที่ทำกับเราที่ร้านน้ำหอมไง แกโคตรร้ายกว่าคนอื่นเลยอะ คนอื่นเขาดูถูกแค่หน้าตาเรา แต่แกดูถูกสิ่งที่เราเป็นแล้วก็สิ่งที่เราชอบ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะหลิว
แต่มันอะไรหรอแกพูดแบบนั้นทำไมอะ
เพราะเราคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเดียวที่จะคุยกับเธอได้ไง แล้วเราคิดว่าเรื่องนั้นน่าจะช่วยให้เราเป็นเพื่อนกันอะ
เพื่อนเหรอ ถ้าแกอยากเป็นเพื่อนกับเราอะแกคงช่วยเราบ้างเปล่าเวลาที่เราโดนแกล้งอะ แต่แกก็ไม่
ที่แกบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ว่าคนนั้นคนนี้ว่าไม่ดี เพราะจริงๆแล้วอะ คนที่ไม่ดีที่สุดสำหรับแก ก็คือเรา